จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบา อาจารย์ เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็ได้ มีโอกาสนำมีด ในตำนานของหลวงพ่อรุ่งนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ สัมผัสได้พิจารณากัน เช่นเดิมนะครับ ก็เป็นมีดความยาว 10 นิ้ว รวมด้ามและฝักนะครับ ก็ ถือว่าเป็นมีดที่มีความเก่าโบราณมากๆนะครับ มีดเล่มนี้ก็เก่านะครับ อายุก็ น่าจะร่วม100 ปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดเก่าโบราณยุคต้นมากๆเลย นะครับ ก็ด้วย บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่านสร้างวัตถุมงคล มาให้เราได้พึ่ง ก็คือเป็นกุศโลบายเชิงกุศลนะครับ ทำให้เรามีกำลังใจ ในการที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ โดยเฉพาะหลักของพระพุทธศาสนานะครับ เมื่อ เราทำดี นะครับ จิตใจของเราก็จะมีแต่ความสงบ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข นะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลนะครับ เมื่อเรามีโอกาสได้สัมผัสแล้ว อันนี้มันก็ ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน นะครับ ก็เรียกว่าอจินไตยนะครับ แต่ละท่านต้อง พูดง่ายว่าต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ จึงจะรู้ เพราะว่าบางทีบางท่านว่า ถ้า ไม่พบอจินไตยกับตัวเองก็จะหาว่าเป็นเรื่องของความ งมงายนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลนี้ตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์โบราณมานะครับ หลายร้อยปี นะครับ พี่น้องทุกท่าน ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายทวดหรือว่าบรรพบุรุษของเรา นะครับ เพราะนั้น นี่แหละที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน พี่น้องก็ จงใช้ วิจารณญาณในการ เข้ามาชมหรือว่าเข้าฟัง นะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันต้องสัมผัส ด้วยตนเองนะครับ นะครับ เอาละเดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้ชม นะครับ มีดในตำนานของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้ ถือว่าโบราณสวยงามเก่ามากๆเลยนะครับ ไม้ก็น่าจะเป็นไม้พยุงนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาติชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ย นะครับเน้นมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกัน นะครับนี่แหละชัดเจนมากเลยนะครับ เก่าในเก่านอกนะครับไม้ก็ ถือว่ามีความแห้งมากๆเลยนะครับเนี่ย คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ ด้านปลายฝักมีดก็ มีสลักนะครับ เนี่ย ถือว่าเป็น ฝักมีดโบราณมากๆนะครับแล้วก็รัดด้วยโลหะปินโตนะครับ เนี่ย เป็นโลหะปินโตโบราณมากๆนะครับ ก็ถือว่าได้นำมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้สัมผัสกัน นะครับ เนี่ย นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลเหล่านี้เมื่อเรา มีความรักมีความศรัทธา นะครับเราก็ จะพบกับสิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับนี่แหละ โดยเฉพาะบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ เนี่ย นะครับนี่ก็เป็นส่วนของฝักมีดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมส่วนของ มีดกันเลยดีกว่านะครับ เป็น ด้ามงานะครับ เนี่ยนะครับ งาก็ถือว่าฉ่ำเป็นลำเทียนหรือว่าสีน้ำผึ้งนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นะครับแล้วก็ โลหะ ปินโตโบราณเช่นกัน นะครับนี่ก็จะเน้นให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ กันมีดนะครับแน่น เดิมๆนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับเล่มนี้ ถือว่า ช่างเข้ามีด มีความปราณีตมากๆนะครับ นะครับนี่ก็ เป็นเสมาจัว โบสถ์นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่งนะครับ มีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับดูแล้วก็ จริงๆแล้วก็ดูง่ายสัมผัสง่ายนะครับเมื่อเราได้พิจารณาได้ชมได้เห็นกัน นะครับนี่แหละ นะครับร่องเลือดชัดเจน นะครับ ก็ ลายเล็บจิกเล็บค่อมเล็บหงายนะครับ เนี่ยชัดเจนตามนี้นะครับ นะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เมื่อเราเกิดมาครั้งหนึ่งในพระพุทธศาสนา ก็ผ่านมาพบกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ สวยงามโบราณ นะครับ นี่กนก ช่อฟ้านะครับที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นกันชัดเจนเลย นะครับเนี่ย นะครับเดิมๆดูง่ายสัมผัสง่าย นะครับ เป็นเหล็กโลหะโบราณที่เก่า ธรรมชาตินะครับคาบไคความเป็นธรรมชาติชัดเจนเลย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแฟนคลับที่ติดตามผมมาโดยตลอด นะครับด้วย ความรักความศรัทธาความจริงใจนะครับก็ จะนำ วัตถุมงคลที่ โบราณธรรมชาติดูง่ายนะครับมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับหลวงพ่อรุ่งก็เป็นเกจิ พระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ มีพระเวทมนต์พระคาถาที่โด่งดังมากๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอตาคลี ก็ จะรู้จักกันดีนะครับ บารมีของหลวงพ่อกระชอนไปทั่วจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เนี่ย นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมีดของท่านนะครับมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมได้เห็นกัน นะครับผมก็พยายามปรับ มุมกล้องนะครับให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสกัน ให้ชัดเจนให้มากที่สุดนะครับ นะครับเดิมๆ พี่น้องสัมผัสพิจารณานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการ เข้ามาเรียนรู้การพิจารณาการสัมผัสบ่อยๆนะครับ มันก็จะสามารถให้เรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ เนี่ยเพราะนั้นการพึ่งพาตัวเองนะครับ จะดีที่สุด ไม่ใช่ ไปได้ยินเขาเล่ามา <laughs> นะครับอะไรทำนองนั้นไม่ดีอย่างแน่นอน นะครับนี่วันนี้ผมก็ จึงได้มีโอกาสนะครับ นำมีดที่เก่าธรรมชาติ ดูง่ายโบราณโบราณนะครับมาให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูได้เห็นกัน นะครับ ถือว่า เป็นมีด ขนาดพกพาที่มีความสวยงาม นะครับเป็นมีดครุยอีกเล่มหนึ่ง ที่คลาสสิกมีความเข้มขลังมากๆนะครับ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นมีดยุคต้นของพ่อรุ่งมากๆเลยนะครับ คาบใครความเป็นธรรมชาตินะครับจะชัดเจน นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับ นะครับก็จะเน้นซูม ให้ทุกท่านได้ชมได้มองได้สัมผัส ผ่านมุมกล้องให้ชัดเจนให้มากที่สุดนะครับท่านก็จะได้พิจารณา นะครับ นะครับคลาสสิกมากเลยเล่มนี้ นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอก็ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านมากนะครับ ประมาณ10กว่านาทีนะครับไม่เกินนี้อย่างแน่นอน นะครับ นะครับเอาละ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ